สวัสดีครับคุณผู้หญิง
เอ๊ะของคุณเล่นอะไรครับ
ครับ
ฮะ
ครับ
นี่ดีนะดีนี่สายหนึ่งไปสายหนึ่งไปไหนครับ
ปากน้ำครับผม
ถนนตก
อะไรฮะ
ถนนตกท่าเตียน
เขาจะขับเรือไปก่อนฮะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเลยก็ไกล
เลยไปไกลมาก
วนไปวนมา
ถูกต้องฮะ
สายสองเนี่ยครับ
ปากน้ำครับ
สนามหลวง
อะไรฮะเขาขับเรือครับผมแล้วก็กลับมาใหม่ครับผม
อ่ะไหนคุณลองเล่นให้ผมดูทั้ง12สายเลยครับ
ยัง ยังฮะ เจ็บใจเว้ย
ไม่เป็น
ที่รักพังเจ็บใจจัง
เดี๋ยว ครับเป็นเจ็บใจ
3 4
เหมือนว่าทอกระสอบไปเวรนะ ถ้าหญิงพร้อมจะฟังเพลงเต็มๆนะครับ
พร้อมแล้วค่ะ
เอาพวกเราคือดนตรีขึ้นมาเอาคุณ
นะมือผมออกไม่ได้ครับผม
ฮะ
มือผมออกไม่ได้ครับ
เอาแล้วคุณเอาไปพันทำไมคุณเด็กมาดูดิ
ตัวนะมือมันติดฮะ
นี่เอาออกสินี่เอาออกอย่างนี้นี่นี่เอาออกเนี่ยเออ
แค่นั้น
แล้วเอาเข้าไปทำไม